เวลาคนพูดถึงความน่าเชื่อถือ เรามักจะคิดถึงคนที่เก่งมาก มีชื่อเสียง หรือพูดจาน่าเกรงขาม แต่จริงๆ แล้ว ความน่าเชื่อถือเริ่มจากสิ่งธรรมดามากๆ อย่างเช่น คุณทำในสิ่งที่พูดไว้หรือเปล่า คุณรักษาเวลาไหม คุณฟังคนอื่นจริง ๆ หรือแค่รอพูด สิ่งเล็กๆ พวกนี้สะสมกันจนกลายเป็นพลังที่ทำให้คนเชื่อใจคุณ ความน่าเชื่อถือไม่ใช่สิ่งที่คุณมีหรือไม่มีมาตั้งแต่เกิด มันคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นเอง ผ่านการกระทำซ้ำๆ ไม่ต้องรอให้รวย ไม่ต้องรอให้มีตำแหน่งใหญ่ แค่เริ่มจากสิ่งพื้นฐาน พูดแล้วทำ ตรงต่อเวลา รับผิดชอบสิ่งที่ทำ ไม่พูดร้ายลับหลังคนอื่น ทุกสิ่งเหล่านี้สร้างความมั่นใจให้คนอื่นรู้ว่าคุณเป็นคนที่ไว้ใจได้ สมมุติว่าคุณมีเพื่อนสองคน คนแรกพูดเก่งมาก แต่ชอบเลื่อนนัด ชอบลืม อีกคนเงียบๆ ไม่พูดเยอะ แต่ถ้าบอกว่าจะช่วยก็คือช่วยแน่นอน คุณจะเชื่อใจใครมากกว่ากัน คำตอบชัดมากเลยใช่ไหมครับ นี่แหละคือพลังของการทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่คุณรักษาคำพูด ทุกครั้งที่คุณไม่พูดโกหก แม้เรื่องเล็กน้อย คือการบอกให้โลกรู้ว่า ฉันเชื่อถือได้ และเมื่อถึงวันที่คุณพูดอะไรใหญ่ ๆ คนจะเชื่อทันที เพราะคุณมีเครดิตจากอดีตที่สะสมไว้ ลองดู 5 วิธีง่าย ๆ ที่ทำได้ทุกวันเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ 1. จัดลำดับความสำคัญ ทำสิ่งสำคัญให้เสร็จ แม้ไม่มีใครเห็น 2. สม่ำเสมอ ไม่ต้องทำเยอะ แต่ต้องทำเป็นประจำ 3. ยอมรับเมื่อผิด คนที่กล้าขอโทษ น่าเชื่อถือกว่าคนที่แก้ตัว 4. ฟังให้มากกว่าพูด คนที่ฟังเก่งจะเข้าใจคนอื่นมากกว่า 5. ไม่พูดสิ่งที่คุณไม่สามารถทำได้จริง พูดเท่าที่คุณจะรับผิดชอบไหว จำไว้นะ คนที่น่าเชื่อถือไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องจริงและมั่นคง ความน่าเชื่อถือไม่ใช่ของขวัญจากใคร มันคือผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณเลือกทำในแต่ละวัน ทุกคำพูด ทุกการกระทำค่อยๆ สร้างภาพลักษณ์ของคุณขึ้นมา และเมื่อคุณมีความน่าเชื่อถือ คุณจะมีพลังที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งของคุณและของคนอื่นด้วย